ครับประโยชน์ของไส้เดือนนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์ AF นะครับที่เราเลี้ยงกันเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่เอาไว้ผลิตปุ๋ยเพื่อบำรุงพืชผักเท่านั้นนะครับ เรายังนำตัวเล็กๆของไส้เดือนนะครับ วันนี้ผมร่อนไส้เดือนนะครับ แล้วก็จะได้ตัวเล็กๆมา ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะครับ เอามาเลี้ยงพวกน้องกุ้งนะครับ น้องกุ้งนะครับ อันนี้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดนะครับ เป็นกุ้งกุ้งกล้ามแดงนะครับ อันนี้ก็จะเลี้ยงไว้เป็นกุ้งเนื้อนะครับ เอาไว้ทานกันนะครับ อันนี้กุ้งพวกนี้รสชาติดีมากเลยนะครับ ถึงเปลือกเขาจะแข็งนิดหน่อยนะครับ แข็ง <laughs> เปลือกค่อนข้างจะแข็งมากนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะให้บำรุงด้วยตัวไส้เดือนเล็กๆนะครับ เพราะว่าตัวไส้เดือนเล็กๆเนี่ยจะพอดีกับคำที่เขากินนะครับ เขาจะกินได้หมดอย่างรวดเร็วนะครับ นะครับ เลี้ยงไว้ อันนี้ในเลี้ยงนี้ในกระบะนี้ก็เลี้ยงไว้เพื่อขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์นะฮะ ก็จะมีตัวไส้เดือนเล็กๆนี่แหละครับ ที่เอามาบำรุงเขาให้ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวเมียก็จะอยู่ด้านในนะครับ อันนี้พอพวกกุ้งพวกปลาใครที่มีนะครับ กุ้งปลา สัตว์น้ำสวยงามพวกนี้ครับ เราสามารถให้ ไส้เดือนเล็กนะครับ ให้เขากินได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีสีสันความสดใสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะพวกกุ้งพวกไอ้ปลาพวกนี้ครับ จะ ออกไข่นะฮะ จะ จะ จะมีไข่นะครับ จะมีไข่แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ นะฮะ ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะฮะ ผมก็จะมาบำรุงเป็นประจำนะครับ เขาจะขยายพันธุ์เร็ว แล้วก็ไข่ ไข่ได้ดี แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะใน ตัวไส้เดือนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันจะมี สารอาหารนะครับ สารอาหารที่จำเป็นสำหรับพวกสัตว์น้ำเนี่ยครับ เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะตัวโปรตีนแล้วก็พวกฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนนะฮะ อันนี้เราก็จะเอามานะครับ อาจจะเป็นการ ทารุณสัตว์หรือเปล่านะครับ แต่ก็มันเป็นวิถีของธรรมชาตินะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ไส้เดือนพวกนี้ขยายพันธุ์เร็วอยู่แล้วนะครับ นะฮะ นะครับ สักประมาณสักเย็นๆนะครับ หรือว่ากุ้งมันเดินเข้ามาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กินแล้วนะครับ นี่ เข้ามาแย่งกันแล้วนะครับ เข้ามาแย่งกันแล้วนะครับ โอ้โห ดุมากครับ กุ้งพวกนี้ แย่งอาหารกันนะครับ โอ้โห นะฮะ โอ้โห นะครับ แต่ว่า ถ้ากุ้งได้กินพวกไส้เดือนตัวเล็กพวกนี้นะครับ เขาจะ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ ไปแล้วครับ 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 ของชอบ กินแล้วนะครับ โอ้โห นี่ต้องเบาๆนะครับ เพราะเขา ขี้กลัว เห็นไหมครับ แล้วกุ้งที่เราเลี้ยงนะครับ ก็จะเติบโตดี ขยายพันธุ์ดีด้วยนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ สุขภาพดีด้วยนะครับ เราควรใช้ประโยชน์จากธรรมชาติให้หลากหลายนะครับ เพราะว่า เรา เลี้ยงไส้เดือนก็เพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็เขาขยายพันธุ์เร็วอยู่แล้วนะครับ กินเร็วมากเลยครับ กุ้งชอบนะครับ กุ้งชอบ นี่ก็หลายตัวนะครับ สำหรับกุ้งไข่ตัวเล็กๆนะครับ เดินเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ก็เกิดจากการที่เราเอา ไส้เดือนเลี้ยงแม่กุ้งนะครับ เห็นไหมครับ นู่นนะครับ จริงมีเยอะมาก เขาน่าจะหลบซ่อนอยู่นะครับ หลบซ่อนกันอยู่ นี่ครับ ตัวเล็กๆนะครับ หนึ่งตัวของแม่กุ้งนะครับ ก็จะได้ลูกกุ้งอยู่ประมาณสามร้อยตัวนะครับ ประมาณสามร้อยตัวกุ้งเล็กๆ กุ้งเล็กๆนี่ก็จะให้พวกเป็นเต้าหู้นะครับ ถ้าโตมาอีกหน่อยค่อยให้กินไส้เดือนตัวเล็กนะครับ นะฮะ กินดีกินเร็วมากเลยครับ อืม โอ้โห อย่างเร็วอะครับ เดี๋ยวจะให้อีกนะครับ เดี๋ยวให้อีก รอดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห กินอย่างเร็วอะครับ แต่เห็นกุ้งกินอร่อยนี่ก็ดีใจครับ เพราะว่า เขาก็จะได้ขยายพันธุ์สืบพันธุ์เติบโตดีนะครับ เหลืออีกหนึ่งตัวลูก อย่าให้เหลือ เดี๋ยวออกมาออกมากิน เขาขี้อายนะครับ เขาขี้อาย แต่ถ้าเจออาหารอันอร่อยอร่อยนะครับ เขาจะเข้ามากิน ถ้าไม่กินนี่เดี๋ยวเจอเพื่อนแย่งแน่ กินเลยกินเลย เออ เดี๋ยวให้อีกนะครับ อันนี้เป็นตัวด้วงที่มันมากับขี้วัวครับ มันจะกินหรือเปล่าให้ดู นะครับ นี่ ตัวด้วงนี่ก็ โปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ อย่าทิ้งนะครับ นี่เอาให้พวกนี้บ้าง ของอร่อยไปแล้ว ไม่จมน้ำเอาไป ไป ไปแล้วจมน้ำไปแล้ว นี่เจอพี่บิ๊ก พี่บิ๊กกินแล้วพี่บิ๊ก กินเออ นะครับ ใครที่นะครับ อาจจะคนที่กำลังทำการตลาดนะครับ ผมมีการตลาดแนะนำนะครับ คนที่เขาเลี้ยงพวกปลามังกรนะครับ ปลาราคาหลักแสนหลักล้านนะครับ นะฮะ เราไปเสนอเขาได้นะครับ กุ้งสวยงามที่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ เอาไส้เดือนของเราเนี่ยครับ คัดเลือกตัวเล็กๆนี่นะครับ นี่ ตัวที่กินพอดีคำเนี่ยแหละครับ เอาไปเสนอขายให้เขานะครับ นี่ นะฮะ ตัวละบาทเขาก็ยอมซื้อนะครับ เพราะว่าเขาไส้เดือนของเราขยายพันธุ์เร็วใช่ไหมครับ นะครับ แล้วมันมีประโยชน์ต่อปลา ต่อสัตว์น้ำราคาแพงของเขานะครับ เขาซื้อสัตว์น้ำราคา ราคาหลัก หลักแสนหลักล้านนะครับ หลักหมื่นอย่างเงี้ยครับ ทำไมเขาจะซื้อไส้เดือนไส้เดือนตัวละบาทของเราไม่ได้ใช่ไหมครับ นี่ เขาต้องยอมซื้ออยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นการแนะนำการตลาด อีกแบบหนึ่งนะครับ เราเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เราต้องใช้ประโยชน์ให้หลากหลายนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ อืม หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งตัว ใช้ประโยชน์ให้หลากหลายนะครับ <coughs> บางคนถามว่าเลี้ยงไส้เดือนแล้วเอาไปขายให้ใคร นะฮะ มีตลาดรับรองหรือเปล่า เราต้องทำตัวเองให้เป็นตลาดนะครับ ถ้าเราวิ่งหาตลาดเราเหนื่อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าวงการ ไส้เดือนนี่มันไม่ใช่ ขายผักขายผลไม้ที่จะขายกันได้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเรา หาตลาด ถ้าเรานำเสนอวิธีการขายของเรานะครับ ประมาณว่าสร้างความจำเป็นให้กับ ผู้คนนะครับ ทำไมเขาถึง ต้องมาซื้อไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยของเรานะ ต้องทำให้เขาเล็งเห็นข้อนี้นะครับ ตลาดจะวิ่งมาหาเราเองครับ หมดเกลี้ยงเลยครับ เรียบร้อยการให้อาหารเสริมน้องกุ้งนะครับ กุ้งเล็กๆเยอะแยะมากเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นว่าผมแยกมาเลี้ยงนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการชมคลิปนะครับ เครือข่าย ผู้เลี้ยงไส้เดือนบ้านสวนของเรานะครับ นี่รีบๆขยายพันธุ์รีบๆออกลูกออกหลานนะลูก อื ม แล้วเราก็นำกุ้งนี้ นะครับทำไปไปทำเป็นเมนูอาหารก็ได้นะครับในภายภาคหน้าเราก็ปลูกที่สวนผมเนี่ยก็กะว่าปลูกผักสลัดอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอากุ้งนี้มานึ่งนะครับเอามานึ่งมาทำเมนูแล้วก็มีผักสลัดปลอดสาร ข้างเคียงนะครับแล้วก็ เอ่อเอากุ้งพวกนี้ครับทำเป็นเมนูผ่าเปลือกอะไรให้เรียบร้อยก็ใส่กล่อง แล้วก็ขายสร้างเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะครับกะว่าจะทำแบบนี้ครับ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านครับ